สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่องหัวหงอกติดดินอีกแล้วนะครับ หัวหงอกติดดินจะพาเข้าชมสวนสักหน่อยนะครับวันนี้จะคุยกันเรื่องพืชนะครับ พืชอะไรนั้นเราจะไปดูกันนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องพืชนะครับ พืชที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับมาแนะนำกันมาแชร์ประสบการณ์กัน ครับผม พืชชนิดนี้มีชื่อว่า นะครับนี่ สวยงามมากนะครับ เป็นพืชตระกูลหญ้านะครับพืชใบเลี้ยงเดี่ยว น่าชมน่าปลูก นะครับสวยงามมากครับ อันนี้เรียกว่านะครับ หญ้าน้ำพุ นะครับซึ่งปลูกไว้นะครับเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่ง ที่น่าปลูกเลยครับช่วงหน้าฝนนี่นะครับถ้าท่านใดสนใจอยากจะปลูกพืช นะครับก็แนะนำกันคือหญ้าน้ำพุ ลักษณะของหญ้าน้ำพุนะครับเป็นกอเหมือนกอตะไคร้เลยครับใบเรียวเล็ก เป็นพุ่มครับเป็นพุ่ม สวยครับเขียวขจีเลยครับ ปลูกไว้เป็นไม้ประดับครับ เป็นพุ่ม ใบเล็กเรียวคล้าย หางม้าเลยครับสวยงาม สวยงามเขียวขจีเลยนะครับ วิธีการปลูกนะครับก็ปลูกโดยการปักชำ ครับขยายพันธุ์เหมือนกอตะไคร้เลยนะครับระยะห่างประมาณ1 ฟุตนะครับนี่ปลูกไว้เป็นตัวอย่างครับ สวยงาม ดูสวยงามเพลิดเพลินดีครับ ช่วงหน้าฝนนี่ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ง่าย นะครับก็ปลูกก็ จะโตเร็วนะครับประมาณ2 เดือนก็จะออกดอกแล้วดอกสวยงามครับผิวเลยผิวลู่ลมเลยครับ เป็นพุ่มสวยดูเพลิดเพลินดีเขียวขจีครับ หญ้าน้ำพุก็มีอยู่2สายพันธุ์นะครับพันธุ์สีเขียวกับ สีม่วงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์เมื่อต้นเขาแก่ ออกดอกแก่แล้วเราก็ตัดได้นะครับ ถ้าเราไม่ขยายพันธุ์ก็ตัดให้เขาแตกใหม่ได้ถ้าเขาแก่ออกดอกแล้วนะครับเป็นกอแล้ว แล้วก็แยกกอไปปลูกเพาะชำเดี๋ยวดูวิธีการเพาะชำนะครับ การขยายพันธุ์ง่ายๆครับเราตัด จากต้นเดิมเขานะครับต้นแม่เขา เราขุดกอเหมือนกอตะไคร้เลย นะครับมาแยกกอประมาณสัก 4-5 ต้นนะครับใส่กระถาง ก็แยกกอออกมาแล้วก็ตัดยาวสักนะครับประมาณ20 เซนถึง25 เซนเขาก็จะแตกกอขึ้นอย่างนี้นะครับนี่พร้อมที่จะปลูกได้แล้วครับเพาะไปไว้ประมาณ1 เดือนนะครับพอเขาแตกแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยลงหลุมปลูกได้เลยนะครับ ง่ายดินปลูกก็ไม่ยากครับดินทั่วไปเลยดินทรายดินอะไรก็ได้นะครับ ก็รดน้ำนะครับประมาณ วันเว้นวันระยะแรกนะครับต่อไปก็สัปดาห์ละครั้ง นี่ครับช่วงหน้าฝนแทบไม่ต้องรดเลย ง่ายครับดูแลง่ายครับ ทีนี้พร้อมที่ไปปลูกนะครับ นี่ก็เป็นสายพันธุ์สีม่วงนะครับ สวยนะครับสีม่วงเลี่ยอมเขียว นี่ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เป็นสีม่วงเลย ถ้าข้าวก็เป็นข้าวกำนะครับสีข้าวกำ สวยงามครับ ดูดีครับนี่ก็ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับก็เริ่มออกดอกแล้ว ดูสวยงามครับปลูกเป็นแถวเพลิดเพลินดีนะครับดูเพลิดเพลินดี นี่พันธุ์สีม่วงครับ หลังจากเราเพาะใส่ถุงหรือกระถางแล้วนะครับ ก็เอามาลงดินระยะห่างก็ประมาณ1 ฟุตนะครับ1 ฟุต ก็ดูแลไม่ยากครับหน้าฝนก็น่าปลูกนะครับ ปลูกเป็นแถวดูเพลิดเพลินดีครับสวยงามมาก ปลูกสลับสีม่วงกับสีเขียวก็ได้ครับสวย นะครับ ดูเจริญหูเจริญตา ดูดีนะครับ ดูแปลกดีสวยดี นี่ครับ ปลูกเป็นแถว หรือไม่เป็นแถวก็ได้นะครับดูสวยดี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นที่เขามีการปลูกประดับ บ้างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางกันในการนำไปปลูกนะครับน่าสนใจเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับมีการปลูก หญ้าน้ำพุ เป็นสวนหย่อมบริเวณปั๊ม นะครับ เขียวขจีเลย นะครับนี่เขาปลูกแล้วแก่แล้วก็ตัดใหม่แตกใหม่แล้วครับหน้าฝนแตกใหม่แล้วนะครับ แล้วก็มีการแยกกอออกมานะครับขยายกอออกมา จากกอเดิมนะครับนี่ก็ กำลังเริ่ม แตกใหม่แล้วครับ อีกไม่นานก็จะดูเขียวขจี ดูสวยงามเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตา ดีครับ กับหญ้าน้ำพุ นี่ปั๊มก็นำมาปลูกครับดูสวยงามครับ ครับนี่ก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ ปลูกไว้ประดับ ของสถานที่ราชการสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวกระจีครับมีดอกด้วยประดับสวยงามมากครับ นี่ สวยของสถานที่ราชการเลย ประดับไว้นะครับนี่ ขอบถนนเลยเป็นสวนหย่อมอย่างดีเลยครับสวย เขียวขจีดูสวยงามครับเพลิดเพลินดีครับ ของสถานที่ราชการเลยนะครับนี่เป็น สวยงามครับดูเป็นตัวอย่าง ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดูสวยงามครับ ดูเรียบร้อยดีครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่มีการปลูกหญ้าน้ำพุเป็นไม้ประดับ ตามริมรั้ว ทางเข้ารีสอร์ทเลยครับพันธุ์สีม่วง พันธุ์สีม่วงกำลังออกดอกเลย หญ้าน้ำพุนี้ เขาจะออกดอกทั้งปี ออกดอกทั้งปีถ้าเราตัด โคนต้นนะครับตัดแต่งเขาก็จะแตกใหม่ นะครับ ตัดแต่งใหม่เลยแตกใหม่ ถ้าอายุเขาได้60วันถึง70วันก็จะ เป็นดอก ดูสวยงาม ทางเข้ารีสอร์ทเลยครับ จะแตกกอสวยงามมาก เราจะปลูกในกระถางหรือ ในถุงก็ได้ สวยงามเหมือนกันครับเป็นไม้ประดับ ที่น่าสนใจ นี่ก็มีการปลูก หญ้าประดับ ที่ร้านกาแฟ ตามห้องพักหรือ ร้านกาแฟก็นิยมปลูก หญ้าน้ำพุ เป็นไม้ประดับ สวยงามมาก ดูเจริญหูเจริญตาเรียบร้อยดี ก็เป็นพืชหนึ่งน่าสนใจ นะครับ ก็ช่องหัวหงอกติดดินนะครับได้มาแนะนำกัน เสนอแนวทางนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะ นำพืช นะครับยังไม่รู้ว่าพืชชนิดใดสวยงามน่าดูเพลิดเพลินก็แนะนำ ให้ปลูกหญ้าน้ำพุนะครับก็มีต้นพันธุ์จำหน่าย ตาม ศูนย์จำหน่าย พันธุ์พืชต่างๆไปถามได้เลยครับหญ้าน้ำพุนะครับมีสองพันธุ์พันธุ์สีม่วงกับพันธุ์สีเขียว ครับ ก็ฝากไว้กับช่องหัวหงอกติดดินนะครับ คิดว่าเป็นสิ่งมีประโยชน์นะครับมาพูดคุยกันเล่าสู่กันฟัง ถ้าท่านชอบก็ให้กดไลค์ ใช่ก็ให้กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปต่อไป เป็นสิ่ง ดีๆมาฝากกันอีกต่อไป สวัสดีครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ